สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนธนบุรีรมย์นะครับ หลังจากที่สวนปิดไปหลายวันเลยครับ น่าจะเป็นเดือนหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจครับ วันนี้เป็นวันแรกครับที่กลับมาเปิดครับ แต่พวกอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เดี๋ยวข้างหลังนี้นะครับ ผมจะพาเดินไปดูนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นฟิตเนสนะครับ ที่ยกเวทยกน้ำหนักต่างๆนะครับ ก็ยังไม่อนุญาตให้ใช้บริการนะครับ นี่แหละครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ มีพวกยกน้ำหนักต่างๆ อะไรพวกนี้ นี่เป็นที่พื้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นดอกไม้ที่ร่วงลงมานะครับ จากต้นไม้ด้านบนครับ น่าจะเป็นต้น ไม่กล้าพูดครับ อาจจะผิด เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนดีกว่าครับ เนี่ยครับ ต้นข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าต้นอะไรครับ ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็สามารถเดินเข้ามาในโซนนี้ได้นะครับ โซนที่อยู่ระหว่างฟิตเนสยกน้ำหนักกับโต๊ะปิงปอง ข้างหลังนี้จะเป็นโต๊ะปิงปอง ก็น่าจะไม่ให้ตีนะครับ ด้านหลัง นี่แหละครับ ด้านหลังผมก็คือโต๊ะปิงปองนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงหลังๆนี่ผมก็มาตีเล่นอยู่บ่อยๆ เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วครับนะครับ ก็วันนี้ถือว่าคนวิ่งน้อยนะครับ น้อยจริงๆ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่เราจะเห็นหลังๆเนี่ยคนวิ่งเยอะ หลังแต่ช่วงที่ปิดไปแล้วก็เปิดมาเนี่ย วันนี้วันแรกก็ไม่มีคน นี่ครับ ต้นสาระนะครับ นะฮะอ่าด้านหลังเนี่ยคือป้ายชมรมวิ่งสวนทนนะครับ แค่นี้แหละครับ ผมกับคลิปวันแรกที่สวนเปิดนะครับ เดี๋ยวขอหมุนรอบนึงนะครับ นี่บริเวณนี้ผมว่าสวยมากเลยครับนี่ก็เป็นสะพานนะครับ ด้านหลัง นี่ครับ ว่ายน้ำอยู่เลยครับ เห็นไหมครับ ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณยังไม่เจ็ดโมงเลยนะครับ ก็ผมก็คงจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปทำงานแล้วครับ ยังไงก็มาวิ่งมาออกกำลังกายกันได้ครับ แต่ว่าเขาบอกว่า ไทเก๊กอาราบิกยังไม่ได้นะครับ งั้นผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ